ดีโอ
รถแทรกเตอร์ไถนา
เพียงฟูรถตัวนี้ทุกวันเลย เพียงฟูรถบรรทุกตัวนี้ไปเจย่ำจมนู้นจังเลย
อืม
เพียงแต่
แชมป์เร็วเอาดินมาเทเร็วนะเต้จะดันดินให้
เพียงจะเอาใบเทตรง
เออเทตรงนี้เทตรงนี้ เออแทรกเตอร์จะดันดินให้แล้ว
นี้
เทเลย เท อ้าว เทแล้วใช่ไหม
ใช่
แทรกเตอร์จะดันดินนะทีนี้ อืม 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 พี่แชมป์ทำไมไม่ใส่รถคันนั้น
หืม
ทำไมไม่เอารถคันนั้น คันสีน้ำเงินน่ะ
หืม
รถคันนั้นน่ะตักดินมา อืม มันได้กำลังดันดินอยู่
ไหน แท็กเกอร์
ใช่เอาคันนั้นไปตักดินมา
ถูดินให้หน่อยถูดินให้
มันเจอกำลังแปลงที่อยู่
หืม
อืม
รอรถป้วนไหม
เพื่อน
รอรถตัวตัวนี้หน่อย ป้วนไหมเพียไม่อยากไปล้างรถ เทมี่ทิ้งน่ะ เพียไม่อยากไปล้างรถเทมี่
แชมป์เทดินเร็วตรงนี้เร็วเทตรงนี้
หืม ไปเทเพียงจะไปเทตรงนู้นนู้นนู้น
ตรงไหน
นู้นน่ะ
อืมตรงนี้ดันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อู้ล้อเกือบหลุด
หืม